ขอบอกก่อนเลยว่าฉันน่ะไม่คบซ้อนสามด้วยหรอกนะ ถ้านายอยากจะคบฉันแล้วก็ นายต้องเลิกกับซากิและนางอีสาซะก่อน และค่อยมาหาฉัน ฉันน่ะจะเอานายมาครอบครองคนเดียวให้ได้เลย สวัสดีครับ พบกับผม Zeroman V2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสปอยจะคนไหนก็แฟนสาว EP ที่ 9 กัน แต่ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชม ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เอาล่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากตอนที่แล้วมิริกะก็ยังตามตื้อนาโอยะไม่เลิก จนนาโอยะเขานึกว่ามิริกะนั้นแอบชอบเขา แต่ซากิเธอก็หลอกนาโอยะจอมซื่อ บอกว่าที่มิริกะเธอหน้าแดงตอนอยู่กับเขานั้น เป็นเพราะว่าเธอมีอารมณ์ทางเพศทำให้นาโอยะเนี่ยเข้าใจผิด มาขอโทษมิริกะต่อหน้าทุกคน มิริกะเธอจึงลากนาโอยะออกมาคุย และพาเขาขึ้นไปดาดฟ้า โดยที่มีซากิและนาอิสาจังตามมาดูด้วย นี่จะจับมือไปถึงเมื่อไหร่ไม่ทราบฮะ มิริกะเธอก็เหวอทำอะไรไม่ถูก ทำไมกันล่ะ ทำไมเขาถึงรู้ว่าเราชอบ รู้ได้ยังไงน่ะ ทำไมถึงรู้ว่าฉันชอบนายล่ะ ก็เพราะว่าเธอน่ะหน้าแดงตลอดเวลา แถมท่าทีแปลกๆ เพราะงั้นฉันก็เลยเข้าใจผิดว่า เธอน่ะชอบฉัน ไม่นะ เดี๋ยวนะ ทำไมนายถึงบอกว่าเข้าใจผิดล่ะ แย่แล้วสิคะ ต้องขอโทษที่ฉันมันโง่ เด็กผู้หญิงน่ะ ก็คงมีช่วงเวลาแบบนั้นบ้างสินะ ซากิจัง เธอบอกมันน่ะ เฮ้ นี่เธอพูดอะไรเอาไว้น่ะ ซากิ เธอแกล้งทำเมิน ทำเป็นไม่รู้เรื่อง เพราะงั้นสรุปแล้ว ไม่ว่ากับใคร เธอคงจะเกิดอารมณ์แบบนั้นสินะ จะบ้าเหรอ เรื่องบ้าแบบนั้นมันอะไรกันน่ะ ทั้งคนที่พูดและคนเชื่อเลย จะบ้าหรือเปล่าฮะ นาโอยะ ระวังนะ มิริกะกำลังรู้สึกเขินอาย เพราะเกิดอารมณ์ทางเพศ ก็เลยโกหกน่ะ ว่าแล้วเชียว พวกเธอ พอสักที ฉันจะมีอารมณ์แบบนั้นได้ยังไงล่ะ แล้วทำไมเธอถึงหน้าแดงล่ะ มิริกะ เธอก็อึ้ง หรือว่าเธอจะคิดกับฉันจริงๆ ไม่สิ ไม่มีทาง ที่เธอจะชอบผู้ชายคบซ้อนแบบฉันหรอก จากมุมมองของเธอ ฉันก็คงเป็นผู้ชายเลวๆ ใช่ไหมล่ะ มันก็จริงนะ แต่ฉันก็คิดว่า นายไม่ได้เป็นคนเลวขนาดนั้นสักหน่อย ขอบใจนะ แต่เธอคงไม่ตกหลุมรักฉันหรอกใช่ไหม รู้ทั้งรู้ว่าคบซ้อน แต่ก็ยังจะตกหลุมรักอีก คนแบบนั้นต้องเพี้ยนแน่ๆเลย เธอคงไม่ใช่คนแบบนั้นใช่ไหม หรือว่าเธอจะเพี้ยนจริงๆ ไม่ได้เพี้ยนย่า นี่ไม่มีเหตุผลอื่นแล้วหรอไง ก็สรุปเป็นว่าเธอมีอารมณ์ทางเพศก็ได้นี่ นี่เดี๋ยวตบให้กระเด็นเลย ยายนี่ จริงสิ แค่รู้สึกเป็นหวัดน่ะ จริงเหรอ จังหวะนั้นซากิก็เข้ามากระซิบบอกว่ามิริกะเธอก็แค่อายที่จะยอมรับว่าเธอมีอารมณ์ทางเพศเท่านั้นเองนาโอยะมันก็เชื่อนะครับ อย่างนี้นี่เองซุบซิบอะไรกันอยู่น่ะ รู้สึกไม่พอใจยังไงก็ไม่รู้แฮะ มิริกะเธอไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะช่วยเธอหาแฟนให้เอง แล้วก็ช่วยทำเรื่องแบบนั้นกับแฟนเถอะนะ นี่ยังคิดว่าฉันมีอารมณ์ทำเรื่องแบบนั้นอยู่อีกเหรอโธ่จะอะไรก็ช่าง แต่ขอถามไว้ก่อน ถ้าเกิดฉันชอบนายขึ้นมา นายจะทำยังไงล่ะ ก็คงสับสนแล้วนะ ซากิจัง นางิสะจัง เพราะว่าฉันน่ะดันไปขอคบซ้อนสองคน เลยทำให้ทั้งคู่ต้องลำบาก แต่ฉันก็อยากจะให้พวกเธอมีความสุขมากๆ จึงไม่คิดจะยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นไปมากกว่านี้แล้ว ฉันคงต้องยอมขอให้เธอยอมรับคำปฏิเสธนะ พอได้ยินแบบนั้น มิริกะเธอก็ยิ่งหลงเสน่ห์นาโอยะเข้าไปอีก ก็คงแบบนั้นล่ะนะ เอ้า รีบกลับห้องเรียนไปได้แล้ว หลังจากนั้นเธอก็ไล่คนอื่นไปหมด แล้วเธอก็แอบคิดในใจว่า ยังไงถ้าไม่มีโอกาสแล้ว ก็ตัดใจดีกว่าไหม แต่จังหวะนั้นก็แล้วมันยังไงล่ะ ฉันน่ะคือท่านมิริกะเชียวนะ ถ้าเป็นฉันคนนี้แล้วก็ แค่ทำให้นาโอยะตกหลุมรักน่ะ ยังไงก็ทำได้อยู่แล้วน่ะ ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนก็ตาม ไม่ว่าจะต้องล้มเหลวอีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะทำให้ได้ แล้วจากนั้นต่อมาที่ห้องเรียน นาโอยะ ฉันน่ะ ชอบนาย มิริกะ เธอก็เล่นประกาศสารภาพรักกลางห้องเรียนเลย ทำให้เพื่อนทุกคนเนี่ยตกใจกันมาก เธอชอบฉันเหรอ ใช่แล้ว จำไปให้ดีล่ะ นี่ฉันคงหูแว่วไปเอง ช่วยพูดอีกทีได้หรือเปล่า นี่นายได้ยินไม่ใช่เหรอ ไม่ว่าจะคิดยังไง ฉันก็ต้องหูแว่วแน่ๆ ก็บอกว่าฉันน่ะชอบนาโอยะ ยังไงล่ะ ไม่ได้หูแว่วจริงด้วย หมายความว่ายังไงน่ะ ก็บอกแล้วไงว่าโถ่เอ้ย มานี่เลย เดี๋ยวก่อนสิ ซากิกับนางอิสาจังก็ตามไปจนถึงที่โรงยิม ที่ทั้งสามคนชอบแอบมากินข้าวด้วยกัน คิดทำอะไรของเธอน่ะ มิริกะ เพราะฉันรู้แล้วว่านี่คือวิธีต่อสู้ของฉัน ยังไงก็ตาม ไม่ว่ากี่ครั้ง ฉันก็จะลุกเข้าหา และสักวันฉันจะตกนายให้ได้เลย คอยดูสิ มิริกะ ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดเลย ก็เธอน่ะเคยบอกว่าไม่มีทางที่จะชอบผู้ชายคบซ้อนนี่ นายคิดไปเองต่างหากล่ะ แล้วทำไมถึงมาชอบฉันล่ะ ก็เพราะนายน่ะ มันเท่ตรงที่คบซ้อนอ่ะนะ ใช่ที่ไหนละยะ ก็ก่อนหน้านี้น่ะ ผมน่ะจะปกป้องเธอเองครับ ตอนที่นายช่วยฉันจากป้าป๋านายเท่มากเลยนะ ในสถานการณ์แบบนั้นเป็นใครก็ต้องช่วยเหมือนกันแหละ จะมาตกหลุมรักฉันแบบนั้นไม่ได้นะ ยังมีเรื่องอื่นอยู่อีกนะ เรื่องที่นายยอมจ่าย1 ล้านเยนเพื่อซากิกับนางอิสาใครเขาก็ทำ ใครมันจะไปทำยะ นายนี่เพี้ยนเป็นบ้าเลย คนที่บอกชอบผู้ชายคบซ้อนน่ะ เพี้ยนยิ่งกว่าเพี้ยนอีกไม่ใช่หรอ ไม่ว่านายจะพูดยังไง ฉันก็ชอบนาย ฉันน่ะนายไปตกหลุมรักผู้ชายเป็นเพี้ยนที่คบซ้อนอย่างเปิดเผยแบบนายไงล่ะ จากนั้นนาโอยะเขาก็บอกว่า มิริกะ แค่ให้ความสำคัญกับซากิและนางอิสาจัง ฉันก็เต็มกลืนแล้ว ขอโทษนะ ยอมตัดใจจากฉันเถอะ ไม่เอาด้วยหรอกย่า จะชอบใคร จะชอบยังไง มันก็เรื่องของฉัน คุณมิริกะ อย่าใช้ความรุนแรงเลยค่ะ ถ้าลงมืออีก ฉันจะไม่ยอมอยู่เฉยนะ ฉันน่ะจะช่วยหาแฟนที่ดีกว่าฉันให้เธอเองนะ นายนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะ ในหัวของฉันตอนนี้น่ะ มีแต่เรื่องของนาย เต็มไปหมด คิดถึงเรื่องของนาโอยะ ตั้งแต่เช้าจรดเย็น เอาแต่สงสัยว่านายน่ะทำอะไรอยู่ และยิ่งคิดว่านายกำลังสนิทสนมกับซากิ และนางอิสะ มันก็รู้สึกหงุดหงิดโธ่เอ้ย และมิริกะเธอก็ใช้ท่าพิฆาตจูบนาโอยะ ตอนที่เขาไม่ทันตั้งตัว สองสาวนี่ก็แบบกรี๊ดลั่น มิริกะเธอนี่ก็โคตรหยามเลยนะครับ จูบนาโอยะต่อหน้าพวกสองสาว จากนั้นเธอก็เขินจัดจะหนีไปทางหน้าต่าง นั่นน่ะคือจูบแรกของฉันเลยนะ ขอบอกก่อนเลยว่าฉันน่ะไม่คบซ้อนสามด้วยหรอกนะ ถ้านายอยากจะคบฉันแล้วก็ นายต้องเลิกกับซากิและนางอีสาซะก่อน และค่อยมาหาฉัน ฉันน่ะจะเอานายมาครอบครองคนเดียวให้ได้เลย และจากนั้นเธอก็หนีไป และบังเอิญชิโนะเพื่อนสนิทของซากิก็บังเอิญรู้ความลับที่ทั้งสามคนนั้นกำลังคบซ้อนกันอยู่ จากนั้นตอนเย็นพวกสาวๆนี่ก็ช็อกใหญ่ นาโอยะถูกมิริกะจูบไปแล้วสินะ นั่นสินะคะ ความรู้สึกที่ถูกผู้หญิงคนอื่นจูบต่อหน้าแฟนสาว มันเป็นยังไงบ้างหรอ สำหรับฉันแล้ว มันเศร้ามากนะ ฉันน่ะทั้งที่เป็นแฟนของนาโอยะ แต่กลับโดนอะไรแบบนี้ ฉันไปทำบาปทำกรรมอะไรไว้นะ เป็นเพราะฉันหน้าอกเล็กหรือเปล่านะ ฉันน่ะพอได้ยินจากคุณซากิว่ายังไม่เคยจูบกัน ฉันก็ไม่คิดจะชิงลงมือก่อนหรอกค่ะ แต่ก็จินตนาการว่าถ้าได้เป็นคนแรกของนาโอยะคุงแล้วก็ ก็คงจะดีนะคะ พวกสองสาวนี่ก็ล่องลอยหมดอาลัยตายอยาก พอเป็นแบบนี้ฉันเองก็ลังเลอยู่หรอก งั้นเรามาจูบกันไหม ไม่เอาด้วยหรอก นางอิสาจังล่ะ ยังไม่อยากทำตอนนี้ค่ะ นี่ขอถามหน่อยสิ จูบของมิริกะน่ะทำให้นายตื่นเต้นหรือเปล่า ตื่นเต้นหรือเปล่าหรอ ใช่ พอถูกมิริกะจูบแล้ว นายรู้สึกยังไงบ้างล่ะ อยากทำเรื่องแบบนั้นขึ้นบ้างไหม ไม่เลย เพราะไม่ทันตั้งตัวน่ะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าจูบโดยที่ทั้งคู่ไร้ความรู้สึกแบบนั้น มันก็ไม่มีความหมายนะสิ ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าทั้งสองคนก็หดหู่กันนี่ เพื่อที่จะต่อกรกับยายหนองโพนั่นจำเป็นต้องมีจูบอันน่าประทับใจที่ยายนั่นเทียบไม่ได้ และซากิเธอก็ร้อนขึ้นมา สักวันหนึ่งถ้านาโอยะชอบฉันจากก้นบึ้งของหัวใจแล้วก็ และฉันก็ชอบนาโอยะแบบสุดๆแล้วก็ ถึงตอนนั้นเราค่อยมาจูบกัน เมื่อเป็นแบบนั้นแล้ว ฉันจะทำให้นายตื่นเต้นจนถึงที่สุด และลืมไม่ลงเลย ซากิจัง ฉันก็เหมือนกันค่ะ แม้จะช็อกกับจูบของคุณมิริกะ แต่ตอนที่จะจูบกับนาโอยะคุง ขอเป็นตอนที่นาโอยะคุงคิดถึงแต่ฉันจนห้ามไม่ไหวจะดีกว่านะคะ และหลังจากนั้นไม่ว่าจูบหรือเรื่องอื่น ฉันก็ยอมค่ะ ทั้งสองคน ขอโทษนะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า จูบน่ะ มันจะมีความหมายกับพวกเธอมากขนาดนี้ ฉันนี่มัน โง่ชะมัดเลย ฉันจะต้องทำอะไรเพื่อทั้งสองคนบ้างแล้ว เพราะงั้นซากิจัง นางอิสาจัง ก่อนอื่น ฉันต้องให้ความสำคัญกับทั้งสองคนก่อน ฉันน่ะรักพวกเธอนะ ตกใจหมดเลยค่ะ ไม่ได้เขินมานานแล้วนะ เพื่อสานสัมพันธ์ของพวกเราให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น จึงจำเป็นต้องรู้จักอีกฝ่ายให้มากขึ้น เพราะงั้นเราไปเดทกันเถอะ จะว่าไปแล้วก็ไม่เคยไปเลยนี่ ใช่แล้วค่ะ แล้วพวกเธออยากไปที่ไหนล่ะ นั่นสินะคะ แล้วจากนั้นก็ตัดจบไปนะครับ เรื่องราววุ่นๆของทั้ง3คนจะเป็นยังไงต่อ ก็อย่าลืมติดตามรับชมต่อได้ในตอนหน้านะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ